ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เป็นธุรกิจของคนไทย หรือแม้กระทั่งของต่างชาตินะครับ ที่เขานิยมมากตอนนี้ก็คือเป็น foodtruck นะครับ ที่เป็นแบบ foodtruck ที่ไม่ได้ขับไปตามเรียกว่าถนนหรือว่าตามชุมชนนะ แต่ว่าเป็น foodtruck ที่แบบว่าเรียกว่าจอดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าแบบนี้บริหารง่ายด้วย แล้วก็ราคาของ foodtruck ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น เท่านั้นอาจจะหลายหมื่นหน่อย ตกก็ประมาณเรียกว่าล้านกว่าบาทนะครับในการลงทุน ในส่วนของยอดขายเนี่ยก็อยู่ประมาณสักวันละแสนบาทนะครับ เปิดสักประมาณตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดว่าใครแบบว่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเอกลักษณ์ของทางพอร์ตแลนด์โอเรกอนเขาด้วย ไม่ว่าจะขับไปมุมถนนไหนนะครับ ก็มีไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้นนะ เป็นพวกอาหารญี่ปุ่นเกาหลีหรือแม้แต่กระทั่งอาหารของคนอิสลามนะครับฮาลาลก็มีนะครับ ยังไงใครมาพอร์ตแลนด์โอเรกอนแล้วก็อย่าลืมแวะมากินที่ร้านนี้นะครับ Lemon Leaf Thai Kitchen นะครับ ไปแล้วครับ